สวัสดีที่สองนะคะ
สอนนะคะพบกับพวกเรากันอีกแล้ว
part ที่สอง
เมียนเฟน
นะคะ
เมียงเฟนภาค
การทาย
เดี๋ยวเล่น
สอง
เลนะครับ
กันต่อเลย
ในรายการมีแอนเฟนนะครับ
อันที่สอง อันที่สองนะโอ้พี่
หลับตา
มาเริ่มกันเลยค่ะ
ของ
หลับตาอีกครั้งครับ
รถต่อไปนะ รถต่อไปนะคะ
เมี่ยงคำ
ยัง
เมี่ยงความมันมาจากไหน้วะ
เอาไปแล ว
อย่าขยับนะ
เอ๊ะอันนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย
พี่นุ่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกิน
หนึ่งสองสาม
กิน
กุ้งไอ้เนี่ยซีฟู้ด
ถูก
ต้อง
กุ้งบอกซีฟู้ด
ต้อง
กุ้งรสกุ้งเผาลูก รสต่อไปได้แก่รส
อร่อยว่ะ
อร่อยมากพี่นะ
อร่อย
รสใหม่พี่อร่อยมาก
รสต่อไปได้แก่รสนี้นะคะ อ่ะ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 
หัวเราะแบบนี้น่าจะเป็น
รสนี้
วาซาบิ
ไม่น่าใช่
ว่าไม่ใช่แน่เลย
หนึ่งสองสามกิน
อือหือ อะไรวะ
เร็วดิ
กล้วยกล้วย
กูโอยมาจากไหนเล
รสกล้วย
ไม่ใช่
ไม่มีรส
สา
ไม่ใช่
อ่ะอ่ะ
กล้วย
สาระไอ้ไอ้นี่อะไรกะเพรากะเพราอ่ะ
สาหร่าย ถูกต้อง
เออถูกต้อง
กะเพราอบกรอบ
ไอได้ห้า
ก็เลยจะพูดเลย
ไอได้ ไอได้หกไอได้หก
หกหก
ก็เลยจะพูดเลยโอ้โห
แล้ว ไอได้หกแล้วนะคะรสต่อไปนะคะได้แก่รส
กล้วย
อันสุดท้ายยังเนี่ย
ยัง
รสต่อไปได้แก่รสนี้นะคะ รสนี้
เหลืออีกกี่ห่อ
แอบสองห้องสองห้อง
เฮ้ยเอารสไหนดีวะ
มัน
เอารสนี้แล้วกันเนาะ
อะไรวะเนี่ย
รสนี้นะคะ รสนี้เราคุ้นมากกินบ่อย
โคตร เฮ้ยอะไรวะแผ่นแผ่นใหญ่ๆ
อย่าเพิ่งพี่นุ่น
กิน
โอชิ
ต้องถูกต้อง
พริก
รสสุดท้าย
รู้กันเลย
พี่นุ่นแอบดูอีกแล้ว
พี่นุ่นแอบดูอ่ะ
ไม่ได้ดู ก็แค่เปิดจานไม่ได้เหรอ
เนี่ยเปิดตาเนี่ย
หลับตา
เอารสไหนดีวะพี่นุ่นอยากอันนี้จะเพิ่งดูรสก่อนเอามานี่ ดูรสก่อนเอารสไหนไม่เอารส อ๋อนึกเอาแล้วเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อือหือ มันใหญ่จังวะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วาซาบิแน่นอน
กินเลย ไม่ใช่หรอ
วาซาบิ
ไม่รู้ไม่พี่ถูกต้องไอได้คะแนนนะคะไอได้เจ็ดคะแนน
โอ้ ย
ปังโชบ
หมายถูก
ทำไมพี่แบบนี้
มันตัดสินแล้ว
กินให้หมด
ไอได้หกอ่ะพี่ได้สามอ่ะ
กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด
ไม่อยากกินอ่ะพี่นุ่นกินดิ
ไม่ไหว
กินให้หมดเร็ว
มันใหญ่เกินอ่ะ
พี่นุ่นพี่นุ่นบอกเองนะพี่นุ่นบอกเองนะว่า
มันใหญ่
พี่อยากกินมา
หนูบอกไม่อยากใหญ่ทำไมแม่งหยิบอันใหญ่ให้วะ
เออ
เออพี่ลืมพี่แกล้งไงแกล้งแกล้ง นะคะ
ถ้าเขาหยิบหนูไม่ได้บอกหนูบอก
คู่นี้นะคะไอเป็นคนชนะตบมือ
มาต่อไปเป็นตา
โอ้
พี่พิก
ย
คุณ
นั่นเอง
จะอ้วก
พริกกับคุณนุกนิกนะคะ
พี่นั่งฝั่งนี้
เอ๊ะ
ตา
พี่แก้แค้น
ไอเอานี้
อย่าไปอยู่ใกล้
โอเค พร้อมแล้ว
ปิดตาค่ะ
นี่
มันเป็นทำไมล่ะ แบบนี้ดิ
เอามาแบบมือแล้วแบบมือแล้ว
คือไอ
บอกให้กินพร้อมกันใช่ปะ
เออ
หนึ่งสองสามกินเลยค่ะ
เอาหรือเปล่า
กินเลยนะนี้นะคะ
รู้แล้วแหละ
หมูย่าง
ถูกต้องนะคะ
ใช่เหรอ
นี่หมูย่าง
ใช่ตรงไหนว่าไม่เหมือนเลยอ่ะ
หลับตา
มันเปรี้ยวๆนะ
หลับตา หลับตา
หนูที่หนูกิน แป๊บแป๊บ
ไม่เห็นเลย
มา อันนี้ทุกคนต้องคุ้นเคยนะคะ
เฮ้ย
นี่ไม่ไปแม็กผมเลยนะ
เอ็กตาบาร์บีคิวรอเลยไม่ใช่อุ้ยทำไมเป็นแผ่นนี้
เป็นรสอย่างนี้นะคะ
โอ้ไม่ได้แผ่นใหญ่อ่ะ
กินยาไงกินเลย
กินเลยค่ะ
หัวหอม
อะไรคะ
หอยเชลล์
หัวหอมหัวหอมกระเทียมหอม
ถูกต้องนี่ถูก
อืมอร่อยจัง
พี่บอกอะไรหอยเชลล์หอยเชลล์ยังไม่เอาไปเลย
ต่อไปต่อไปต่อไปนี่นี่นี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
นี่จับตาดิ
ไปต่อไปดูโทรกล้องดูก่อนอีหำ ทำหน่อยแน่
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เป็นรสอะไร
อืมกินรสรวมกัน
อย่าเพิ่ง
แป๊บนะคะ แป๊บ
ได้ยังเนี่ย
อย่าเพิ่งกินค่ะ
ยังไม่ได้กิน
กินเลย
มาพี่นุ่น อะไรคะ อะไรคะ
โอ้หอยเชลล์
ใช่เปล่า
ใช่ปะ
ถูกค่ะ
เหยียบกลิ่นมันคุ้น
แป๊บแป๊บแตก
หลับตานี่
ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ ห้ามแอบดูนะคะ
ไม่แอบดูเลยคำนึงปิดไปแล้วสองครั้งแล้วครั้งนี้ กินยังคะ
กินเลยค่ะ
รสอะไรวะ
ซีฟู้ด
ถูกต้องนะคะ
ทำไมมัน ไม่เคยกินเลยอ่ะ
นี่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อร่อยว่ะซีฟู้ด
ยิงได้สามไม่ได้หนึ่ง
นิกสามพี่หนึ่งพี่ไว้ที่ฝั่งนี้นะ
ต่อไปละ
ซีฟู้ดอร่อยว่ะ
อ่ะปิดตาค่ะ
ไม่เคยกินเลย มันไม่ค่อยคุ้นอ่ะ
ตอนนี้นะคะ
เป็นอันนี้นะคะ
มันเกี่ยวกับเป่าเร็วหรือเปล่าวะ
อันนี้คุ้นๆกับทุกคนเลยค่ะ แต่ดิฉันไม่คุ้น
อร่อยมากเลย อย่าพึ่งนะคะ
รสไอ้นั่นแน่เลยกะเพราเอ้ยไม่ใช่รสอะไรวะ กะเพรา
บาร์บีคิว
ฮะ อะไรคะ
ไม่ใช่
นิกไม่ใช่
อ๋อรสกะรสอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เมี่ยงค
หนูได้เมี่ยงคำ
ถูกต้อง
ตอนแรกกะจะตอบรสไอ้นั่นรสกะเพรา
เป่ายิงฉุบกันเพราะพูดพร้อมกัน
เหรอ ไอ้นี่พูดก่อน
เออใช่ ไอ้นิกตอบไอ้นิกตอบสองครั้งเลยอะ
แต่พี่ก็ตอบนั่นแหละนั่นแหละจำ
ำมันเปรี้ยวยังไงไม่รู้อ่ะ
แล้วเรามันเปรี้ยวมาปิดตาค่ะ
มันแปลกๆมันไม่คุ้นเลย
อันนี้ทุกคนต้องคุ้นมาก พี่โดนเอาไปแจก
เอ็กตาบาร์บีคิว
แบมือแบมือ
ใช่ไหม
โอเค
แป๊บนะคะ หาอันใหญ่ก่อนนะคะ
อืมเสียวมากเลย
กินเลยค่ะ
เอ็กตาบาร์บีคิว
ถูกต้องค่ะ
ต้องค่ะ
บอกแล้วทายถูกเยอะ
ปิดตาค่ะปิดตาปิดตาค่ะปิดตา
ยังไม่ทันกินเลย คุ้นเคยไง
เอาไหนเอาไหน
นะคะ
โอ้
นี่ทุกคนต้องรู้ค่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอร่อย
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
อ๋อโนริสาหร่าย
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ พี่พิกได้สามนะคะ นิกได้สี่นะคะ
ห่างกันคะแนนเดียวนะนี่
อร่อยค่ะ
แต่ไม่เป็นไรแต่ว่ามันอร่อยดีนะ
อืม
เริ่มค่ะ
กินเพื่ออร่อยค่ะ
กินเพื่ออร่อยอะไม่ได้กินเพื่อชนะครับ
ใช่ แพ้ก็ได้กินอยู่ดี
เออ อร่อย เร็วๆ
ไปเลยยายเลย
แป๊บนะคะ หาของก่อน
แอบกินอันเก่าก่อนก็ได้
โอ้โห
เออ กินก่อนไปเลยค่ะ
อันเนี้ยอ่ะเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคค่ะกินได้เลยค่ะ
อืม
หนึ่งสองสาม
อย่าพึ่งพี่
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนิก
อืม
ปิดตาก่อนนะคะ
อร่อยมาก
เคี้ยวอันเก่ายังไม่หมดเลยเนี่ย
ไอ้แม่งนี่อมก่อนเลย
เอ้ยหนึ่งสองสาม
มันไม่เคยเอ้ย
วาซาบิ
ยิ้มหาย
ของพี่เผ็ดเออ
เผ็ดปะ
พี่กินหมดเลยเหรอ
หมด
อ่า
เดี๋ยวพี่กินหมดเลยอ่ะ เขาบอกว่าขม
อยู่เลยวะเนี่ย อยู่เลย
วาซาบิ
อันนี้ไงวาซาบิ
ไม่น่ากินเลย
มันต้องเสี่ยงเสี่ยงกินทีละนิดกินทีละนิด
กินอันเก่าก่อน
น่ากินอันเก่าช่วยได้นะคะ
แล้วจะโชว์ให้เขาดูทำไมอ่ะหลับตาค่ะ
เรายังไม่รู้ค่ะว่าเราจะเลือกอันไหน
อุ้ยนิกนิกเป็นไรนิกเป็นไร
นิกจะอ้วก
สั่นคลอนทั่วปัตตภี
ปิดตาค่ะ
ไปตาค่ะ
ปิดแล้วนี่ไง
อร่อยว่ะ
อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
ยังไม่ได้กิน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโอเค
อืมยังไม่ได้โชว์ให้กล้องตากล้องดูเลยค่ะหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
แป๊บ
จืดจังอ๋อมันฝรั่งแท้
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะพี่พีคได
รส้จืด
ห้านิกได้สี่อยู่
ไม่อยากตอบนะแต่ว่ากินเพื่ออร่อย
อุ้ยไอ้นิกเห็น
มันเกินมันเกินมันเกิน
ถ้าไม่ต้องการคะแนนต้องการความอร่อย
อืม น่ากินทุกรสเลย
โชว์กล้องโชว์กล้อง
แต่ไม่อยากกินวาซาบิจะบอกให้
ตัวนี้นะคะ
ไม่เอาวาซาบิครับ
มั่วทำไปแล้วเดี๋ยวยังกินยังเนี่ย
เริ่มเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
กะเพรา
ถูกข้อค่ะ
ใช่กะเพราเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกะเพราเลย
ปิดตาค่ะ
โอ้ยไอไอไอเละเละเละ
อ้าว
ค่ะ
นะคะ
เห็นปะคะ
กินยังยังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่กินครับ
แป๊บนะคะเริ่มเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
บาร์บีคิวเกาหลี
ถูกต้องอ่ะ
โอ้ยทำไมทานได้ถูกตลอดเลยอ่ะ
เคยกินบ่อยมาก
ปิดตาค่ะเหลืออีกสองนะคะ
ทำไมเร็วจังคะคู่นี้ บอกว่าไม่อยากตอบนะคะ ไม่อร่อยอ่ะ กินยัง
มันหักนะคะ
กินยัง
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ
หมึกย่างอะไรหมึกย่างอะไรประมาณ ใช่ปะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่เหรอ
เออหมึกย่าง
ใช่ค่ะหมึกย่างค่ะเทียนนี้ก็กินเมื่อวานเนี่ย
มันมันไม่อร่อยอ่ะ พี่กินพี่กินทำไมมันอร่อยวะ
เหลือหนึ่งรสนะคะสุดท้าย
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
รสอะไรวะ
หลับตา
กะเพราเปล่า
หลับตา
หมูเผาขี้หมูหอมเดี๋ยว
หลับตาค่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ได้กลิ่นเรียกเลยอะโอ้โห
ยัง
กินยัง
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
ชีส
ถูกต้อง
ถูกกล้องค่ะ
อืม
เพราะว่าคนนี้น่าจะชนะค่ะ
กินอันเก่าก่อน
เจ็ด
ห้า
ห้า
ห่างสองคะแนน
อันนี้เอาสองสองรสไหม
นะ
สองรสรวมกัน
ไม่ไหว
เก่งใจเก่งใจ
ไม่ไหวแล้ว
แค่วาซาบิเนี่ย
เป็นลม
อ่ะทำไมเจ็ดบวกห้าได้สิบสองเองนะมันมีสิบสามไม่ใช่เหรอ
นับห่อเล็กยังพี่นุ่น
นับแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่ แปด
เพราะว่าฝั่งหนู
เก้า
หนึ่ง
ไม่
สิบสิบเอ็ด
สองสาม
แพ้เลย
สิบสองสิบสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แปดของนี้นิกแปด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
นิก
สิบสาม
นิกแปด
หนูได้แปด
นิกได้แปด
พี่ได้ห้า
อือหือ
เหลืออีกเยอะเลยค่ะ
ใครอยากกินวาซาบิมั้งใครยกมือ
อืม
ใครเป็นคนซื้อบ้านสบีนะคะ
ไหนแม่จิ้มเล็ก
โอเควาซาบิ
เออให้วาซาบิ